เองนะครับเป็นปัจจัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาทจะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูสิริศิลวัฒน์ครับได้มอบปัจจัยโดยผู้รับก็คือท่านพระครูปริยัติวีราภรณ์ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนงครับ ท่านพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญวัดโนนโพ ร่วมถวายปัจจัยงานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเช่นเดียวกันครับ และถ้าหากมีทางคณะเจ้าภาพที่มีความประสงค์นะครับจะร่วมบริจาค สมทบปัจจัยงานบำเพ็ญบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็สามารถแจ้งที่เจ้าหน้าที่ได้เราก็จะได้ประกอบพิธีมอบหลังจากที่ทางคณะเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยบูชาอภิธรรมในทุกวันนะครับซึ่งทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์ท่านได้ให้แนวทางปฏิบัติไว้ เช่นนี้เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ท่านเจ้าภาพที่มีความประสงค์นะครับ
ขอ ขอถวาย ความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะขอโอกาส ก่อนที่จะ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พิจารณา ผ้าบังสุกุล นะพิจารณา แล้วก็ให้พรขอแจ้ง พิธีบำเพ็ญกุศลศพให้คณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมพี่น้อง เราทั้งหลายได้รับทราบอย่างนี้นะว่า เรา ในการจัดงานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานั้น จำเป็นที่จะต้องอาศัยน้ำจิตน้ำใจลูกศิษย์ลูกหาพี่น้องพวกเราทุกท่านทุกคน เพราะว่างานนี้แจ้งอย่างนี้นะ วันที่สองกรกฎาคมเป็นงานทำบุญสัตตมวาร ฟันช่วงช่วงนี้เราจะร่วมกัน เป็นเจ้าภาพไปก่อนจนถึงวันที่ สองกรกฎาคมนี่เป็นงานทำบุญเจ็ดวัน อันนี้เราจะนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าคณะอำเภอรองอำเภอในเขตจังหวัดอำนาจเจริญของเรามาร่วมเป็นงาน แล้วก็วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมจะเป็นงานทำบุญสิบห้าวัน อันนั้นเราจะอาจจะเอาภายในเฉพาะในเขตอำเภอเราหรือใกล้ๆส่วนทำบุญปัญญมวะบุญ ปัญญาสัมมวานคือ ห้าสิบวันในวันที่สิบสี่สิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนั้นเราจะทำบุญใหญ่ห้าสิบวัน นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้คุ้นเคยอาจจะเป็นระดับเจ้าคณะจังหวัดอะไรต่างเจ้าคณะภาคอะไรต่างๆหลังจากนั้นเราก็จะ บรรจุศพ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้เก็บไว้ แล้วก็เราจะมีแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาผู้มีศรัทธาเราก็จะทำบุญไปเรื่อยๆนะตามเหตุตามปัจจัย จนถึงวันที่สามตุลาคมเป็นวันทำบุญครบรอบร้อยวันในวันที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเราจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อันนี้คือกำหนดการคร่าวๆที่คณะศิษยานุศิษย์ได้ ในแจ้งให้ทราบ แล้วก็ยี่สิบสองเป็นวัน เออยี่สิบเอ็ดเป็นวันเคลื่อนพระสรีระสังขารขออภัยวันที่ยี่สิบสองเป็นวันพระราชทานเพลิงศพ วันที่ยี่สิบสามเป็นพิธีสามหาเออให้เข้าใจตามนี้ แล้วก็ส่วน กิจกรรมที่จะทำในช่วงต่อไปนี้หลวงพ่อขอ ให้ข้อคิดว่าทำในรูปแบบเดียวกันกับงาน พระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ที่หลวงพ่อได้วางรากฐานไว้ในตอนที่อำเภอเมืองจัดกิจกรรมครั้งนั้น ก็คือให้แต่ละอำเภอหลังจากเจ็ดวันไป จะมีแต่ละอำเภอแต่ละตำบลหมุนเวียนทั่วจังหวัดอำนาจเจริญของเรานี่มาเป็นเจ้าภาพแต่ละวัน ในแต่ละวันที่มาเป็นเจ้าภาพนั้นแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลอำเภอก็ตาม จตุปัจจัยเราจะหลังจากมาเป็นเจ้าภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะให้พรก็ให้ตัวแทน ของแต่ละหมู่บ้านมาทำพิธีมอบตรงนี้เพื่อเป็นการให้ เกียรติแก่ผู้มาแล้วก็เป็นการน้อมถวายบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หรือถ้าหากว่าไปมอบทางกองอำนวยการก็ให้กองอำนวยการเขียนรายการหลังจากใส่ซองไปเรียบร้อยแล้วให้ทำเป็นรายละเอียดสมมติว่าบ้านโนนค้อทุ่งได้มา สามพัน บาทใส่ซองไปแปดร้อยบาทเหลือเท่าไหร่ ก็เขียนซองมามาทำพิธีมอบที่นี่นี่ก็ให้คณะกรรมการเข้าใจอย่างนี้นะ ทุกวันทุกวันเราจะทำกิจกรรมอย่างนี้ก่อนที่จะพิจารณาเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้มาและเป็นการถวายบูชาคุณคนที่ถวายก็ได้ถวายต่อหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลอย่างนี้เด้อเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงขอแจ้ง กำหนดการคร่าวๆเพียงเท่านี้ทำเหมือนวันนี้วันนี้หลวงพ่อทำเป็นแบบอย่างวันต่อไปก็เราก็ทำแบบนี้นะ ในต่อไปก็นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พิจารณาผ้าแล้วก็รับพรเป็นลำดับต่อไป
อนิจจามัตสังขารา
อุปาทวายธรรมิโน
โอปั ยธรรมิโน โอปจิตวานิโรสันต
อุปจิตวานิรุสันติเตสังอุปัสโมสุโข
ิ สังอุปสม สุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัสสันตุสัพพะโล โค วินาศ
จตุมา
เตปวัตวันตรายโย สุขี ติขายุโกภวะปิวาทนาสีลิสนิจัง
วัน
ทาปจายโนจัตตารโอธรรมา
วัน
ทันติอายุวันโนสุขัง
อา
ภา ลัง
ทาสิเม
อากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังภาคีนัง
ดา
จาโปเปกตมโนสรังนาหิโรนังวาโส
โอ
วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัต
ดายะเอวัง
ติทันติยาตโยอายัญจะโคทากินาทินาสัง
กัม
มิสุปฏิทิตาทีขลาตังหิตายา
ตา
นาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทาน
ติโต
เปตานะปุชาจักตาอุราราปารัญจปิ
โห
นามโนปฏินังตุมิหิปุญญังปัสสุ
ตัง
อนาปกันติ
ภาวตุสัพ
พมังพลังราคันตุสัพพเทวตาปพุทธานุภาเวนัสทาโส
เอ
ภวันตุเตภวตุ สัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา ภาเวนัสทธาโสติภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุ
สั
ปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต
พิธีบำเพ็ญกุศลพระเดชพระคุณนะครับพระราชปิชัยมุนี ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปนะครับพุทธศาสนิกชนจะได้ไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ